ของเปิดฤดูกาลเนี่ย ดีมากๆ สวัสดีครับ ปี้น้องอำมาทุกท่าน มาแล้วครับ กับวันนี้กับช่องสุพจน์ 3P Channel ครับผม กิ๋นจะใดหื้อลำ กิ๋นจะใดหื้อม่วน วันนี้นำเสนอเมนูเลยเนี่ย อาหารหลวงอย่างนะ วันนี้แก๋งครับ แก๋งเมียงๆ นี่ มาผ่อครับ แก๋งหยังอ้อ เด้อ ก็คืออุ่นๆ ฮ้อนๆ แก๋งเห็ดโคนครับ ฮู้จักกั๋นก่อ แก๋งเห็ดโคนนะ เดี๋ยวต้องก่อยๆ ทอดหน่อยครับ เฮ้ย เด้อ อ๋อ มา เห็ดโคน เห็ดโคนครับ แล้วก็ใส่ผักละหันนะ อ่ะ ผักละ อันนี้ฮ้องผักละครับ บ้านผมฮ้องผักละ จ้ะ เฮ้ย มาเหมาะนั่น เห็ดโคนเป๋นจี๋ เป๋นจี๋เลยนะ ไป นี่ ลืม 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 ผมลืมแคบหมู แคบหมู ไป แคบหมู แคบหมู แคบหมูแอมหื้อหน่อยมา นี่ไง ไป มีแคบหมูแอมหื้อหน่อยครับ ไป นี่ก็ข้าวนึ่ง ข้าวนึ่งอุ่นๆ ฮ้อนๆ เลย ไปเลยเด้อ เดี๋ยวไปเยียะก๋านกั๋นเนาะ เจ๊านี่ไป เดี๋ยวหื้อผ่อก่อน นี่ครับ อันนี้เห็ดโคนเด้อ เห็ดโคนเป๋นจี๋ เป๋นจี๋เลยเหมือนเนาะ เด้อ เอามา แล้วนี่เป๋นผักละ บ้านผมฮ้องผักชะอม ไป ไป หยอก หยอก หยอกครับ จิ้มก่อน จิ้มก่อน จิ้มน้ำมัน เหมาะจับ หยอกครับ หยอกไป อื้อหือ แก๋งอุ่นๆ ฮ้อนๆ นั่นน่ะนี่ ก๋ำลังเสร็จครับ อื้อหือ อื้อหือ นี่จี๋มันครับ มันก่ำลังบานเลย ก่ำลังออกใหม่ๆ เลย แต่สุดยอดเนาะ อื้อหือ เหมาะๆ ครับเนาะ กิ๋นกับแคบหมูใหญ่ๆ นะ เหมาะขนาด นี่ นี่เปิ้นฮ้องผักละ บ้านผมฮ้องผักละ จ้ะ ใส่เป๋นหัวเป๋นหัวเลยมา แก๋งเห็ดอยู่แล้วครับ มีผักอยู่แล้ว บ่ต้องมีผักครับอันนี้ <laughs> ไป หยอกหยอก อื้อหือ ไม่หวาน แบบเผ็ด เหมาะ เหมาะแต๊เหมาะแต๊ลู แก๋งอุ่นๆ ฮ้อนๆ ข้าวก็อุ่นฮ้อน ปะ เนาะ มันแบบ อื้อหือ อื้อหือ อ่ะ อื้อหือ โอ้โห น้ำตาไหลแล้ว วะ ได้ใจ๋นะครับ เผ็ดอ่ะ สะใจ๋ สุดยอด ของเปิดฤดูกาลเนี่ย ดีมากๆ ผักละเนี่ยก็เหมาะเลย กำ กำ ใครให้กินทั้งหมดเนี่ยนะ จำไว้แล้วนะ อื้อหือ สุดยอด อ่ะ ได้ เหมาะ เหมาะ จุ่มมือจุ๊ๆ ไป เรียบร้อยแล้วครับ อยากจะกินทั้งหมดเนี่ยนะ เต็มไว้ละ ตอกเต็มไว้ละ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กันเด้อ เป็นกำลังใจให้ผมครับ กับช่องสุพจน์ 3P Channel กินจะใดหื้อลำ กินจะใดหื้อม่วนครับ มาปะกันได้ทุกวันเลย แล้ววันนี้ถ้ามีหยังผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยเด้อ เจอกันใหม่โอกาสหน้าเนาะ โอกาสนี้ต้องขอตัวก่อน เพราะว่าโอกาสหน้าผมจะมีเมนูหยังมานำเสนอต่อนะครับ สวัสดีครับ